ยิ่งเล็กมันก็ยิ่งทำยากนะทุกท่านบ้านนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ บ้านสองหลังนี้นะครับ ผมทำ สามเดือนสี่เดือนยังได้เลยนะทุกท่านเพราะว่ามัน ผมทำคนเดียวเนาะผมทำก็ต้อง พักนะลงคลิปเพราะว่างานทุกอย่างนะที่ทำนะ ถ้าผม ชะงักไปลงคลิป ทุกอย่างมันก็จบทุกอย่างมันก็นิ่งเลย นะมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะคนนี้ลงคลิปอีกคนนึงสลับ สลับกันมาทำนะครับเออ นะเพราะฉะนั้นนะก็ ให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า มีมีช่างอยู่คนเดียวที่คอยทำตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น ส่วนที่เหลือก็คือเป็นลูกมือนะท่านเป็นลูกมือ นะครับเขาจะคอยทำ ตามที่ผมบอกอย่างเดียว ให้เชื่อมเหล็กอะไรก็วิศวะก็เขาเชื่อมไม่ได้นะฮะ วิศวะเขาเชื่อมได้อยู่ถ้าเป็นเหล็กหนาล้วนๆน่ะ เออเป็นเหล็กหนาสุดเป็นเชื่อมแผ่นเพจอะไรเงี้ยแกเชื่อมได้อยู่แต่ถ้าเป็นเหล็กบางธรรมดาทั่วไปแกเชื่อมไม่ได้นะท่านแกมือสั่น แกมือสั่นแล้วแกก็เชื่อมทะลุนะเออ เพราะฉะนั้นก็ มีแต่ขั้นตอนที่มันยากๆนะ วิศวะแกก็ไม่ใช่เหมือน คนปกติทั่วไป เป็นเหมือนเก้าห้านะ ให้ยิงน็อตยิงอะไรไม่ค่อยได้แล้วทุกวันนี้ มือสั่น มือสั่นแล้วก็ยิง ไม่ค่อยได้แล้ว นะครับได้แต่ช่วยหยิบจับตัดเหล็กอันเนี้ยพอได้อยู่นะครับถ้าให้ยิงน็อตยิงอะไรเงี้ยยากยากอยู่ ยิงชวนชวนขึ้นไปยิงหลังคานี่ยิ่งยาก ท่านต้องต้อง คนที่ยิงหลังคาได้นี่ก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่านะ ยิงไปแล้วต้องรู้จัก limit มือตัวเองนะฮะ แม้หลังคาก็ทะลุนะหลังคาก็บุบนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านสองหลังเนี่ยนะครับผมกะว่า สี่เดือนยังได้เลยทุกท่านเพราะมันสองหลังไง นะครับอันนี้เราทำมากี่เดือนแล้วนี่ นะครับ เราทำมากี่เดือนละสองเดือนไหมถึงไหม รู้สึกว่าตั้งแต่ทำบ้านลุงศาสตร์มาเนี่ย ผมได้รับเงินเดือน YouTube ที่มันได้เยอะก็คือ
ยังไม่ถึงสองเดือนตา
ฮะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงสองเดือน ถ้ายังไม่ถึงสองเดือนบ้านใกล้จะเสร็จแล้วก็ถือว่าเร็วนะ มันเป็นบ้านที่มีห้องครัวด้วยไงมันมันจะช้าตรงที่มี มีห้องครัวห้องน้
จะได้รับเงินเดือนเดือนเดียวเอง
ำนะฮะมีห้องครัวห้องน้ำนะทุกท่าน นะครับ มีห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ตัวบ้านนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า สามสี่เดือนสองหลังเนี่ยผมก็นับว่าไม่น่าเกลียดนะก็ว่าไม่ถือว่าช้าเพราะว่า หนึ่งก็คือมันผมเหลืออยู่คนเดียวแต่มันอาจจะช้าช้ากว่าปกติ จากทุกที่ผมเราเคยทำบ้านหนึ่งหลังเนี่ยใช้เวลาอยู่สองเดือน อ่ะเหลือผมคนเดียว ผมเพิ่มให้เป็นสามเดือนเลยแล้วกันต่อหลังนะครับสาม สามเดือนต่อหลัง นะครับเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เข้าใจตรงนี้ว่า ผมไม่ได้ทำงานตลอดผมจอดลงคลิปด้วยนะ เออมันอาจจะช้ากว่าปกติ นะที่ช่างส่วนใหญ่เขาจะทำกัน นะครับ สังเกตดูว่า แต่ละวันที่ผมเนี่ยกลับมาถึงบ้านเนี่ยค่ำตลอด เอฟ ซี สังเกตไหม ค่ำตลอด กลับมาถึงบ้านแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลย กลับมาถึงปุ๊บผมก็รีบไปต่อกุ้งหาอยู่หากิน ขึ้นมาค่ำก็โหลดคลิปโหลดคลิปสองทุ่มสามทุ่ม ไม่มีเวลาทำอะไรเลยทุกท่านนะครับ ทั้งๆที่ผมก็พยายามอยากจะกลับบ้านให้มันบ่ายสามโมงครึ่งหรือไม่ก็บ่ายสามโมง แต่มันก็ไม่ได้บางทีงานมันมันติดค้างอยู่ก็ต้อง สี่โมงห้าโมงนะครับบางวันปูกระเบื้องมันอีกนิดเดียวมันจะเสร็จก็ มืด นะ เออเพราะฉะนั้นมันเราจะกำหนดเวลากลับบ้านเนี่ยมันก็ยากอยู่ เพราะบางทีเราทำแล้วมันเหลืออีกนิดเดียวมันจะเสร็จเราก็ต้อง เอาให้มันเสร็จก่อน นะครับ เออตอนไปเนี่ยกำหนดเวลาไปได้อยู่แต่ตอนกลับเนี่ยกำหนดเวลากลับไม่ได้นะพี่น้องพยายามหลายรอบแล้ว พยายามแล้วนะกำหนดเวลากลับยากมาก นะครับเหมือนวันนี้ผมก็เร่งปูกระเบื้องให้มันเสร็จ กะว่าช่วงบ่ายจะทำการยาแนวนะครับกระเบื้อง ไม่ได้พี่น้องเลยพยายามแล้ว ไม่ได้นะฮะ ติดตั้งประตูเอาถอดเอาประตูสองบ้านสองหลังออกมาเจียใหม่ หมดแล้วเวลานะครับ ปูกระเบื้องเก็บงานรายละเอียดอีก จบ นะเวลาก็หมดนะทุกท่าน เพราะนั้นก็โอ้ ยากยากอยู่พอสมควร ที่จะกลับบ้านเร็วให้ได้นะ นะก็เล่าสู่กันฟังเนาะว่าผมเนี่ยอาจจะ กำหนดนะครับบ้านสองหลังเนี่ยผมกำหนด สี่เดือนเลยนะกำหนดสี่เดือนนะทุกท่าน กำหนดในใจผมนะสี่เดือนแต่เราทำไม่ถึงหรอกนะครับ เออสังเกตดูว่าผมเร่ง speed ทุกวันเนี่ย สังเกต เอฟ ซี สังเกตดูว่าผมจะลงคลิปรัวๆเพราะว่ามันเร่งเร่ง speed ไง ถ้าไปบ้านหลังต่อไปผมอาจจะไม่ได้เร่งขนาดนี้ก็ได้เพราะมันหนึ่งหลังไง สองหลังเนี่ยผมกลัว เอฟ ซี จะเบื่อนะ กลัว เอฟ ซี จะเบื่อว่าเออทำนานจังเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีคนมาบ่นมาอะไร นะผมก็เลยเร่งเร่ง speed ทำสองหลังเนี่ยให้มันอยู่ในกรอบภายใน ไม่เกินสามเดือนอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆในใจอ่ะ สี่เดือนก็ยังก็ยังถือว่า ไม่ได้ช้าสำสำหรับในใจนะ แต่ผมจะเร่งให้มันอยู่ในกรอบสามเดือนให้ได้ เนี่ยเพิ่งจะ มาทำบ้านลุงสาเนี่ยเพิ่งจะได้รับเงินเดือน YouTube ที่ที่มันได้เยอะแค่แค่เดือนเดียวนะท่านนี่เร็วๆที่จะเป็นเดือนที่สองนะ เออเร็วๆนี้วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสองเนี่ยจะเป็นเดือนที่สองครบสองเดือนพอดี นะครับก็ น่าจะ พยายามทำให้มันอยู่ในกรอบสามเดือนนะบ้านหลังนี้ นะครับให้มันอยู่ในกรอบสามเดือนไม่ให้ไปพยายามอย่าไม่ให้มันเกินสามเดือน น่าจะปูกระเบื้องเสร็จงานที่มันยากที่สุดสำหรับผมนะ มุงหลังคาหนึ่งปูกระเบื้อง นะสองนะครับ สองอย่างนี้ที่ คือคืองานงานที่มัน มันมัน มันเหนื่อยสุดนะท่านมันเหนื่อยสุดและมันยากสุด ปูกระเบื้องเนี่ยมันนั่งนั่ง นั่งแล้วมันปวดตรงหลังส่วนมุงหลังคาเนี่ยมันร้อนทรมาน นะเออมันร้อนทรมานแล้วก็ เกร็งขาอยู่ตลอดเวลาขึ้นไป นะครับสองอย่างนี่แหละคืองานที่มันยากที่สุด เท่าที่ทำมาอย่างอื่นเนี่ยคือง่ายหมดอย่างอื่นเนี่ยคือชิวๆไม่ค่อยเหนื่อย แต่สองอย่างนี่คือเหนื่อยมากก็คือปูกระเบื้อง เทพื้นก็ยังไม่เท่าไหร่นะก่ออิฐบล็อกก็ไม่เท่าไหร่ นะฉาบก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ฉาบในสู้ สู้แบบ เอ่อปูกระเบื้องไม่ได้ปูกระเบื้องปูกระเบื้องนี่รู้สึกว่า มันมันอยู่ในร่มก็จริงแต่มัน มันป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอยู่เรื่อยๆนะมันมัน ปวดหลังเรื่อยๆนะเออแต่ แต่ถามว่ารวมๆโอเคไหมโอเคนะท่าน แต่เราก็ดีใจเห็นบ้านมีกระเบื้องมีอะไรผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ก็โอเคนะดีใจนะที่ได้ปูกระเบื้องนะก็อยากปูกระเบื้องบ้านทุกหลังนะท่านมันมันจะได้ดูสะอาดสะอ้าน นะครับจะได้ดูสะอาดสะอ้านนะครับ เออ เพราะฉะนั้นก็ บ้านหลังต่อไปก็หวังว่าจะได้ปูกระเบื้องจะได้ฝึกฝึกทักษะฝึกฝีมือให้มันคล่องไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนจะคล่องขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวหลังต่อไปเดี๋ยวจะพัฒนาฝีมือคล่องกว่านี้อีก ครับต่อไปก็คือการปูกระเบื้องใช้เวลาวันเดียวพอ ตอนนี้ยังเป็นสองวันอยู่ต่อไปอาจจะวันเดียว นะครับอาจจะปูกระเบื้องวันเดียวนะครับ อืม กระเบื้องเนี่ยมันปูไม่ยากมันจะยากตรงที่เก็บมุม เก็บมุมตรงที่มันเป็นแผ่นเล็กๆแล้วก็ตรงประตูหน้าประตูหลังแค่นั้นแหละจุดที่มันยาก ส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันง่ายนะ เออฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะท่านมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะพยายามให้มันอยู่ในกรอบสามเดือนนะ เออ จะพยายามไม่ให้มันเกินในกรอบสามเดือน เร็วๆนี้อีก ตัวเดียวที่สิบเจ็ด สิบแปดแล้วเนาะ อีกอีกไม่กี่วันก็จะครบสองเดือนบ้านหลังนี้นะครับเพราะผมได้รับเงินเดือนสอง จะครบสองครั้งแล้วในในเร็วๆนี้ นะครับอืม อ่ะฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ